สวัสดีครับ วันนี้เราตื่นเช้าวันใหม่ประมาณ8โมงอากาศดีมากเลยนะฮะตื่นสายหน่อยแล้วจะดูจากตาดูจากผมนะฮะรู้เลยว่าเพิ่งตื่นแน่นอนเลยนะฮะแต่บรรยากาศดีมากนะฮะ ไม่รู้กี่องศานี่ข้างๆบ้านองศานะฮะ นี่ และนี่บ้านอันดาวันนี้บ้านองศามีแขกด้วยนะครับ ตื่นเช้าเหลือเกินนะไปฝันเหลือเกินว่าเราอยากจะตื่นมาแบบว่า เราก็กระโดดลงสระเลย ฮะ
ป้าไม่กล้าเล่นน้ำมันหนาวอ่ะ
โดดซึมเดียวหายหนาวเลย และนี่บรรยากาศรอบสระว่ายน้ำในเช้าวันนี้นะฮะ อากาศเย็น แต่เราก็หาญกล้าที่จะกระโดดน้ำมากๆ โทรศัพท์ไม่พังวันนี้จะพังวันไหน